อือหือพี่น้องเอ้ยสวยมากภาพนี้ ภาพนี้สวยสุดๆเลย อันนี้คือโซนด้านหลังนะพี่น้องเพิ่นพามาเนาะ เพราะว่าข้างหลังมีร้านเช่าชุดไทยหลาย อันนี้คือทัวร์ต่างชาติ ฝั่งยุโรป โอ้สะออน การท่องเที่ยว ของเมืองไทย จุดนี้เป็นจุดขึ้นเรือนะพี่น้องแล้วก็เป็นจุดซื้อจำหน่ายตั๋วเนาะโซน กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะสบายดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้บอมจุนก็อยู่ที่วัดอรุณเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเป็นวันที่อ่ายี่สิบสามมกราคมเนาะพี่น้องปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อบอมจุนมาช่วงประมาณบ่ายสามเนาะ นี่มื้อนี้ก็สิพามาชม พามาเที่ยว วัดอรุณเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เนาะบรรยากาศล่าสุด อ่าบางจุนกับบริทายไปประมาณ เดือนหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือ พามาอัปเดตการท่องเที่ยวของเมืองไทยอีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมกับฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจุนในการทำคลิปต่อไปเนาะ สวยงามมากพี่น้อง อันนี้คือเป็นวัดที่แบบชาวต่างชาติมาเยอะพอสมควรนะพี่น้องเยอะมากๆเลยแหละเนาะเพราะว่าเพิ่นมาใส่ชุดไทยกันเนาะพี่น้อง อันนี้คือ อ่าเป็นวัดที่ยอดฮิตมากเลย เป็นจุดที่แบบ นักท่องเที่ยวเพิ่นมาใส่ชุดไทยถ่ายรูปคู่กับวัดอรุณนะ เพิ่งเนี่ยพี่น้อง ความสวยงาม ของวัดไทย นี่เนาะบรรยากาศช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกา มื้อนี้ก็เป็นมื้อเดียวกันที่กับบองจุนไทย อ่าพระบรมมหาราชวังเนาะแถวสนามหลวงครึมฟ้าครึมฝนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ที่เข้ามาบางจุนก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เนาะ เป็นกำลังใจให้บางจุนในการทำคลิปเด้อไป เดี๋ยวบางจุนก็สิพาเดินบริเวณรอบๆแถววัดอรุณเนาะโซนด้านหลังแล้วก็โซนด้านหน้าแล้วก็ข้างใน นำเนาะพี่น้องนี่เนาะ สวยงามมากพี่น้องเอ้ยมีที่สำคัญนี่คือเราสังเกตเห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นใส่ชุดไทยกันมา หลายพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ คือเพิ่นมากันแบบหลายแห่งนะพี่น้องมากันเป็นทัวร์เป็นทัวร์เลย เบิ่งเนี่ย บอกจุนกับสิบ่ได้ถ่ายเจาะเพิ่นขนาดนั้นเนาะพี่น้องถ่ายเอาเป็นแบบ มุมไกลๆเนาะเพื่อที่จะให้เห็น ชุดไทยนี่คือโด่งดังไปทั่วโลกจริงๆนะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย คือส่วนหลายนี่เพิ่นมานี่ เพิ่นจะเน้นใส่ชุดไทยนะเห็นบ่ เนาะโซนนี้เป็นโซนท่าเรือเด้อพี่น้องเด้อ โอ้สะออน การท่องเที่ยว ของเมืองไทยจุดนี้เป็นจุดขึ้นเรือนะพี่น้องแล้วก็เป็นจุดซื้อจำหน่ายตั๋วเนาะโซนท่าเรือ อันนู้นเป็นเรือสามสิบบาทนะพี่น้อง อันนี้ล่องเรือบางจุดแนะนำล่องประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาหาทุ่มหนึ่งเนาะ วิวดีสุดขีดเลยหลักล้านราคาสามสิบบาทนี่ล่องเรือแบบ หลักล้านจริงๆเบิ่งนะเพิ่นก็ ส่วนหลายเราเห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นมาล่องกันเป็นประจำเนาะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย เนาะ คือเพิ่น เพิ่นห้ามเหยียบหญ้าเนาะพี่น้อง จะมีป้ายบอกอยู่กรุณาอย่าเดินบนสนามหญ้านี่เนาะ พุ่นเนาะพี่น้องพระอาทิตย์กำลังลง งดงามมากแนมมาตั้งแต่ไกลกระโดดเด่นฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้ยสะออนพี่น้องนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นมากันหลายเนาะนี่เห็นบ่ ใส่ชุดไทยกันสวยๆสวยๆทั้งนั้นเลย <coughs> นี่เนาะพี่น้องตรงนี้คือเป็นจุดที่ อ่าเพิ่นซื้อตั๋วเข้าเนาะซื้อบัตรเข้าสำหรับผู้ที่เดินทางมาด้วยเรือเนาะ อ่ามีบัตรกับเพิ่นก็สิแจกน้ำคนละขวดละขวดละขวดเนาะ บริการเต็มที่พี่น้องคุณ อันนู้นเป็นโซนท่าเรือ แน่นเลย มีเรือด่วนเจ้าพระยานำเนาะราคาสิบหกบาท โอ้ตรงนี้คือสวยมากพี่น้อง นี่เนาะ สวยมากเลยพี่น้องเอ้ยทางเขา แต่ว่าเดี๋ยวบอมจุนพาเดินรอบๆโซนท่าเรือก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างใน อันนี้ก็เป็นธนาคาร เพิ่งมาเปิดใหม่ เสน่ห์กรุงเทพมหานคร มรดกทางวัฒนธรรมงามล้ำวัดอรุณนี่เนาะเห็นว่าพี่น้อง สวยจริงๆวัฒนธรรมเมืองไทยพูดเนาะ อ๋อโทษพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเป็นจุดที่ เพิ่น ให้เช่าชุดนะพี่น้องโซนด้านหน้าเนาะหรือว่าด้านหลังวัดอรุณก็มีร้านเช่าชุดเยอะมากมายเลยเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นไอติมสามมิติ ลายกระเบื้องเนาะลายวัดอรุณนี่ให้บอกพี่น้อง ประยุกต์เพิ่มมูลค่าของไอติมให้บอก ไอติมสามมิติ นี่เนาะร้านเช่าชุดไทย ก็จะมี พร้อมชุดแต่งตัวให้พร้อมอันนี้เป็นของที่ระลึกนี่เห็นไหมพี่น้อง ไปเดี๋ยวมาเบิ่งตรงโซนท่าเรือ ตรงนี้เพิ่นก็ปรับปรุงใหม่เนาะ ท่าเรือตรงนี้เพิ่นก็ต้นไม้บอนไซมา มีหิน เอามาให้นักท่องเที่ยวนั่งเห็นบอกพี่น้องพักรอ เวลารอเรือมา
ไม่ใช่พี่ เขาซื้อของที่ร้านหนู
นี่เนาะร้านไอติมสามมิติคาเฟ่วัดอรุณ เออท่าเรืออันนี้คือ โซนขึ้นเรือเนาะ โอ้ยเรือ เบิ่งในพี่น้องเรือสามสิบบาท เต็มทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลย โอ้ อันนี้คือรอขึ้นเรือ อยู่เนาะ รอขึ้นเรือสามสิบบาทไป ไอคอนสยามหรือว่าไปท่าเรือสาทรเอเชียทิศเนาะ ขึ้นตรงนี้ได้เลย มีทั้งเรือสามสิบบาทเรือยี่สิบบาทเรือสิบหกบาทด้วยพี่น้องเด้อเนาะ ขึ้นได้เลยตรงนี้ นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอย อ่าอำนวยความสะดวก ดูแลนักท่องเที่ยว สุดยอดพี่น้องเมืองไทย คุณน้องพี่น้องตอนนี้เรือมาเทียบท่าวัดอรุณละ อันนี้เป็นเรือสามสิบบาทสองชั้นเนาะ เต็มทั้งข้างบนเต็มทั้งข้างล่างเลยเนาะรอ รอขึ้นกับรอลงนี่พอๆกันพวกเนี้ย โอ้โห สุดยอดการท่องเที่ยวเมืองไทยพี่น้องเอ้ย มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมือนะ บรรยากาศล่าสุดเนาะ ยี่สิบสามมกราคมเด้อพี่น้องเด้อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สุดยอดประเทศไทย อันนี้เพิ่งจะสิบห้านาฬิกาเนาะ วัดอรุณช่วงประมาณ อ่าสิบสี่หาสิบเจ็ดนาฬิกานี่โอ้โหแน่นกว่านี้อีก ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นเรือสิบหกบาทเนาะ ฝั่งนั้นนี้คือเรือสามสิบบาท คนหลายแห่งนี้พี่น้องเลย อันนี้บามจุนแนะนำเลยเนาะถ้าท่านผู้ชมอยากจะล่องเรือชมวิวให้ขึ้นเรือนี้เลยเรือสามสิบบาทหรือว่าเรือชุงพ้าเนาะ เพิ่นจะล่องไปถึงนู้นแหละเอเชียทิพย์เนาะ อันนี้เป็นจุดที่ซื้อตั๋ว ขึ้นเรือเมื่อกี้นี่แหละพี่น้อง สามารถซื้อตรงนี้ได้เลยจะมีเจ้าหน้าที่
เฮ้ อันนี้เราเริ่มเก่าเลย
ไปเดี๋ยว เข้าไปด้านใน
We're staying at, we've stayed in Bangkok, which is very, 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 very busy.
มุมนี้สวยมากนะพี่น้อง ไปนะพี่น้องเดี๋ยวเราเข้าโซนฝั่งนี้เลย ข้างในนี่คือมีแต่นักท่องเที่ยวเพิ่นใส่ชุดไทยนะ สวยมากเลยพี่น้องเอ้ย สมกับที่เป็นแบบ สถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกเนาะ ที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจมาเที่ยว วัดอรุณ สมกับเป็นประเทศที่แบบ อ่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากที่สุดเลย อื้อหือเบิ่งแหน่พี่น้องข้างบนสะออน ไปเดี๋ยว เดินชมโซนนี้ก่อนเนาะวน วนรอบเลย เพิ่นถ่ายรูป อ๋อเบิ่งแหน่พี่น้อง ข้างบน เต็มเลยเนาะ มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย เบิ่งเพิ่นใส่ชุด มาถ่ายแบบ เต็มทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลย อือหือ ไป เดี๋ยวเดินรอบๆข้างล่างเนาะ โซนด้านหลังนี่มี อ่าร้านเช่าชุดไทยอยู่เนาะพี่น้อง มีหลากหลายราคาเนาะ อ่าสามารถเลือกชมเลือกซื้อได้เนาะพี่น้องเลือกเช่าได้เนาะ ป้าพี่เพิ่นมาโฮมกันอยู่ทางด้านหลังเนาะพอเพิ่นเดินทางมาจากข้างหลังฝั่งนี้นะพี่น้อง เดินมาจากฝั่งนี้ เพิ่นเข้าทางประตูด้านหลังถ้าว่านั่งรถไฟฟ้ามากะมาลงอยู่ที่นี้อ่าอิสรภาพเนาะพี่น้องสถานีอิสรภาพอ่าอิสรภาพเนาะ เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินแต่กะสิเดินมาไกลแน่จักหน่อย
Wolą stronami pierwsze, żeby mogli chodzić dookoła,
โซนด้านหลังพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย
ale wyżej skakać, bo
พี่
ta świątynia od siedemnastego wieku było wybudowane jest, jak idą tam wszyscy do góry, to
<laughs> เข้ามาทางนี้ เพิ่นถ่ายรูปหลบก่อนหลบก่อน เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย
kiedyś będzie rozwalone nasze budowle.
เข้ามาปุ๊บก็ถ่ายปั๊บเลย
Chodźcie bliżej jeszcze chwilkę, ja wam zaraz dam wolny czas, żeby robić e, zdjęcie. Tak, ale najpierw chodźcie do mnie, chodźcie, chodźcie. Przecież e, tutaj jesteśmy przy świątyni, która jest symbol Bangkoku. Teraz będę mówiła o całej nazwach Bangkoku, Thailand, ale raz tylko będę mówiła, dobra?
มีไก
Tutaj telefon,
ด์เจ้าหน้าที่คอยอธิบายเกี่ยวกับวัดอรุณเนาะ
sobie wideo, bo ja już więcej nigdy raz nie będę powtarzać.
ประวัติศาสตร์
Gotowe? Jeszcze nie? Jeden, gotowe? Zaczynamy tak.
อือหือเพิ่นมาทัวร์นี้ ห้าสิบกว่าคนเลย
Ale powiem wam, co to znaczy. Miasto aniołów
อันนี้คือโซนด้านหลังนะพี่น้องเพิ่นพามาเนาะเพราะว่าข้างหลังมีร้านเช่าชุดไทยหลาย อันนี้คือทัวร์ต่างชาติฝั่งยุโรป อันนี้คือนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนนี่บอกพี่น้อง คือเพิ่นมากันเป็นทัวร์เป็นทัวร์ทัวร์หนึ่งนี่ระดับแบบบ่ได้น้อยเนาะบ่ต่ำกว่ายี่สิบคนทัวร์หนึ่งอื้อหือเบิ่งแน่พี่น้องว้าวเขามาด้านหลังหลายแห่งเลยนี่เพิ่นเนาะเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็สิแยกย้ายกันไปหาถ่ายรูป จุดนัดพบก็อยู่ เพิ่นก็สิบอกว่าจุดนัดพบอยู่หม้องใดหม้องใดเนาะคือไกด์เพิ่นอธิบายแบบละเอียดเย็บเลยนะพี่น้องบ่าวจุนก็มาลีส้นถ่ายอยู่ต้นไม้พี่น้อง <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถ่ายรูปจนแบตหมดเลย
Chodźcie, grupa, zrobimy zdjęcie grupowe i już idziemy.
คือผู้ที่เพิ่นเป็นไกด์นี่ต้องมีความรู้เยอะนะพี่น้องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์วัดวาอารามเนาะเกี่ยวกับความเป็นมาของแต่ละสถานที่ท่องเที่ยวเนาะเพิ่นอธิบายแบบละเอียดเลยอันนี้คือโซนด้านหลังวัดอรุณเด้อพี่น้องเด้อทางเขาเนาะนี่เพิ่นจะถ่ายรูปแล้วพี่น้องเอ้ยฝั่งด้านนี้ก็เป็นทัวร์อ่านักท่องเที่ยวจากประเทศจีนไปแล้วนู่นถ่ายรูปแล้วอือหือพี่น้องเอ้ยสวยมากภาพนี้ภาพนี้สวยสุดๆเลย
Bliżej siebie, bliżej! ไม่เป็นไรเนี่ยเนี่ยทำเนี้ยถ่ายทำเนี้ยเออ เออ
สวยเลยสุดยอด
ข้างหลังเห็นไหมข้างหลังอ่ะไม่ใช่ผู้ชายผู้ชายข้างหลังอ่ะเขาเห็นไหม Jeszcze, jeszcze.
ข้างบนน่ะเต็มเลยเนาะ พี่ เบิ่งนะพี่น้อง ใครก็อยากมาเที่ยวเมืองไทยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ป่ะเดี๋ยวเดินรอบฝั่งนี้เนาะ อยู่นี่น่าจะประมาณสิบกว่าทัวร์ ทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง โอ้โหสุดยอดพี่น้องการท่องเที่ยวเมืองไทย อันนี้ปังตั้งแต่ต้นปีเลยเนาะปีที่แล้วก็ปังทั้งปีเนาะมาปีนี้ก็แบบปังทั้งปีแน่เลย เยอะตั้งแต่ต้นปีแล้ว เราจนก็เห็นข่าวว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมานะพี่น้องนักท่องเที่ยวเขามา วันละเก้าหมื่นกว่าคนเนาะเกือบตกวันละแสน การท่องเที่ยว เราคำจุนเห็นเพิ่นลงข่าวกันหลายเนาะ เฉลี่ยเกือบวันละแสนเลย เก้าหมื่นกว่าเฉลี่ยเป็นวันละแสนเลยซะพี่น้องเอ้ย ยังอีกนิดเดียว ป้านี่นะใส่ชุดไทย
Cafe. You need more water? No, I'm fine. Thank you. ไล่ความต่อไกลลีลุยล้างบ่มือความ
ไปเดี๋ยวบองจนขึ้นตรงนี้เนาะ ปิดฉากสุดท้าย โอ้โหพี่น้องเอ้ยเยอะจริงๆ เบิ่งนะ ใส่ชุดไทยหลากหลายประเทศอันนี้เป็นจุดนัดพบแบบ หลากหลายทั่วทุกมุมโลกมาเจอกันอยู่ตรงนี้เนาะ
ประมาณประมาณแฟน
ไป ทางนี้ออกได้เข้าได้เด้อพี่น้องเด้อ อือหือมื้อนี้คึกคืนมากเลย อ่าเนาะพี่น้องเนาะการสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนกะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ จะได้ก็ฝากกดไลค์ให้บ่าวจูนเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง กะคลิปนี้ก็พามาอัปเดตการท่องเที่ยวของเมืองไทย อยู่ที่วัดอรุณเนาะวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมเนาะพี่น้องปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะบ่าวจูนมาช่วงประมาณ บ่ายสามเนาะสิบห้านาฬิกา เพิ่งแน่พี่น้อง ยิ่งค่ำยิ่งหลายวัดอรุณเนี่ยเพราะว่าเพิ่นมาถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปช่วงเย็นแสงกำลังดีแต่ว่าเมื่อนี้ครึมครึมแน่เนาะบ่มีแสงแดดเลย โอ้โธ่เนาะ อันนี้สุดยอดวัฒนธรรมเมืองไทยวัดอรุณนี่ดังไกลทั่วโลกนะพี่น้อง เป็นจุดที่แบบมุ่งหมายของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยต้องได้มาให้ได้นะพี่น้อง ที่หนึ่งก็คือพระบรมมหาราชวังวัดอรุณนี่เนาะ สถานที่ยอดฮิตก็คือฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละพี่น้องสายแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละเพิ่นมาเที่ยวกันหลาย กะสำหรับคลิปนี้เนาะกะฝากกดไลค์นะพี่น้องคนละหนึ่งไลค์เด้อกะสุดท้ายกะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเนาะกะสบายดีสวัสดีครับพบกันใหม่ อี พี หน้าเด้อพี่น้องเด้อ